สวัสดีครับอ่ามื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกนะครับ กับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับอ่ามื้อนี้พามาเบิ่งนะครับผานสามนะครับ เป็นผานสามโค้งสี่นะครับใบยี่สิบหกนิ้วนะครับอ่ามีสองตัวนะครับอ่าตัวนี้นะครับ เปิดราคาอยู่หมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับ ราคาต่อรองนะครับ ราคาต่อรองส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ ตัวละหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับ ต่อรองนะครับ ผู้ใดนะครับที่หาไว้ใช้งานนะครับ หาไว้ใช้งานก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ใบยี่สิบหกนิ้วนะครับอ่าโครงสีใส่รถรุ่น M ใส่รถรุ่น M นะครับ รถใหญ่ครับนี่ครับ สภาพก็ประมาณนี้นะครับ ฝนตกมันมันเปียกนะครับ ผมบ่สามารถย่างอ้อมถ่ายทั่วๆให้เบิ่งได้นะครับ มันเป็นขี้ตม <laughs> ย่างยากครับกะหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับกะโทรสอบถามได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์เก้าแปด หกหนึ่งสอง เจ็ดสองเก้าห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์สามสี่ หนึ่งห้าหกสอง นะครับก็อยู่ร้านตั้งอยู่ในตัวอำเภอกุดจับนะครับ อยู่ถนนเส้นกุดจับสุวรรณคูหานะครับ ห่างจากไฟแดง สอง กิโลนะครับก็โทรสอบถามได้ตลอดนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ